คุยบอลกับปัญญาแอนประดิษฐ์ ตอนลิเวอร์พูลจะซื้อใคร ขายใคร และแผนลุยฤดูกาลใหม่ ฤดูกาลใหม่ใกล้เข้ามาแล้วลิเวอร์พูลดูจะคึกคักมากในตลาดนักเตะ ประดิษฐ์คิดว่าอีซักจากนิวคาสเซิลจะมาแอนฟิลด์จริงไหมครับ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอระดับ 120 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อีซัก ซึ่งจะเป็นการทำลายสถิติการซื้อขายของสโมสรอีกครั้ง แม้นิวคาสเซิลจะยืนยันว่าไม่ขาย แต่การที่พวกเขาเริ่มเจรจากับฮูโก เอกิติเก้ก็อาจบ่งบอกว่าอีซักอาจเปิดทางย้ายได้
แล้วเอกิติเก้ล่ะครับลิเวอร์พูลสนใจจริงไหม
จริงครับลิเวอร์พูลเปิดเจรจากับแฟรงก์เฟิร์ตแล้ว และพร้อมจ่ายราว 85 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเอกิติเก้หากดีลอีซักไม่สำเร็จ เขาอายุแค่ 23 ปี แต่ยิงไป 22 ประตูกับ 12 แอสซิสต์ในฤดูกาลเดียว ถือว่าเป็นดาว